สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวสกุชชี่พร้อมโปรโมชั่นนะคะ อย่างแรกนะคะ อันนี้นะจะเป็นช่องทางการติดต่อค่ะ ใครสนใจสอบถามสั่งซื้อนะคะ หรือว่าขอรูปสินค้าไปได้ทางไลน์ค่ะ จะมีทั้งหมด ห้า ไลน์ให้เลือกนะคะ แล้วก็ สอง ไลน์บนอย่าลืมใส่ตัวแอดด้วยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น ไอ จี ไว้ติดตามรูปสินค้าได้แบบคร่าวๆนะคะ นี่นะก็จะเป็นช่องทางการติดต่อค่ะ ถ้าใครมองเห็นเป็นนี้ไม่ชัดเราเขียนไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะคะ คลิกดูได้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะขอแจ้งโปรโมชั่นก่อนนะคะสำหรับโปรโมชั่นนะ ถ้าใครซื้อสินค้านะคะ ครบ สามร้อย บาทรวมค่าจัดส่งนะคะ ชิ้นใดแบบใดก็ได้นะคะ สามร้อย บาทรวมค่าจัดส่งไปแล้วเนี่ย จะได้สลามฟรีนะคะ หนึ่งกระปุกค่ะ ก็นี่นะคะจะเป็นแบบสลามแล้วก็น้ำลายเอเลี่ยนนะคะ ตามโปรโมชั่นนะ ก็เดี๋ยวทางร้านจะขายไปให้นะคะ อาจจะขายเป็นน้ำลายเอเลี่ยนหรือว่าสลามนะ ก็ดีทุกชิ้นนะคะ เป็นแบบอันนี้เป็นแบบน้ำลายเอเลี่ยนแล้วก็มีเป็นแบบสลามหลายแบบมากมายเลย อันนี้เดี๋ยวร้านเลือกไปให้นะคะ ก็สำหรับลูกค้านะคะที่ซื้อครบ สามร้อย บาทนะคะ รวมค่าจัดส่งไปแล้วนะ โปรโมชั่นนี้นะคะ ถึงแค่วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์เท่านั้นนะคะ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะ ก็จะหมดโปรโมชั่นนะคะ ก็รีบๆมาอุดหนุนกันนะคะ ได้สลามหนึ่งกระปุกนะ ถ้าซื้อครบ สามร้อย บาท ต่อมานะคะ ก็จะมารีวิวสกุชชี่ทางร้านแบบคร่าวๆนะคะเริ่มที่แบบแรกนะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบมินินะคะ ก็มินิราคาชิ้นละ เก้า บาทนะคะ ก็สินค้าทุกชิ้นในร้านมีราคาส่งนะคะ อย่างเช่นมินิถ้าซื้อเกิน ห้าสิบ ชิ้นขึ้นไปจะเหลือชิ้นละ แปดบาทห้าสิบ สตางค์นะคะ แต่ว่าถ้าซื้อชิ้นเดียวก็จะชิ้นละ เก้า บาทนะคะ หรือว่าซื้อไม่ถึง ห้าสิบ ชิ้นเนี่ยก็จะชิ้นละ เก้า บาทเนาะ นี่นะคะ เป็นกล่องนมมินิมีหลายสีค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานี้จะเป็นชามข้าวญี่ปุ่นนะ ตัวนี้ก็มีหลายสีเหมือนกันนะคะอย่างต่อมาเป็นหัวสุนัขจิ้งจอกค่ะ อันนี้จะเป็นแบบตัวคูมะมินินะคะ เป็ดนะ ปังหน้าแมวนะคะ มินิบานนาอูมามิค่ะ หัวเห็ดมินิ กระต่ายมินินะคะ แล้วก็เป็นแบบเป็ดหมีตาโตมินินะ มีหลายสีนะคะ ปูมินิ ช็อกบอลนะคะ เฮดบ้านหมามินินะ น่ารักนะคะ สโล แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้จะเป็นแบบมิกกี้เมาส์นะคะ เป็นผู้หญิงนะ เป็นตัวผู้หญิงแบบนี้มีหลายสีนะคะ หัวโคอาล่ามินิตัวนี้ก็มีหลายสีเหมือนกันค่ะ สุนัขจิ้งจอกมินินะคะ อันนี้นุ่มสโลนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาจะเป็นแบบลูกพีชมินิตัวนี้แนะนำมากๆนะคะ จะมีกลิ่นหอมนมแล้วก็เนื้อเนียนสวยด้วย น่ารักมากสิเป็นราคา เก้า บาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแครอทมินินะ ตัวนี้ก็นุ่มสโลมีกลิ่นหอมเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบผลไม้เหมือนกัน จะเป็นแบบแอปเปิลมินินะคะ กลิ่นหอมเดียวกันกับพีชแล้วก็แครอทเลยนะ จะเป็นกลิ่นนมๆนะคะ แล้วก็เนื้อดีเหมือนกันด้วย เก้า บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นแบบยูนิคอร์นนะคะ เป็นตัวยูนิคอร์นมินินะ นุ่ม slow นะคะ มีหลายสี มานะคะ ตรงนี้นะจะเป็นแบบราคาชิ้นละ สิบสอง บาทนะคะ ก็อันนี้มีราคาสนสนใจทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ อย่างแรกนะจะเป็นแบบแฮมเบอร์เกอร์ราดซอสนะคะ เป็น หน้าตาต่างๆราดซอสแบบนี้ แล้วก็อย่างต่อมาตรงนี้จะมีเป็นแบบ เฮดบันแพนด้านะคะ แล้วก็เป็นองุ่นนะคะ มากะลองมากะลองมีสามสีนะคะ เป็นสีเหลืองนะคะ สีฟ้า แล้วก็อีกหนึ่งสีจะเป็นแบบสีส้มแบบนี้เลยนะคะ ก็ราคาชิ้นละ สิบสอง บาท อย่างต่อมาจะเป็นแบบแยมโรคิตตี้แบบมีหน้านะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ อันนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์ไซส์เล็กนะคะ ตรงหน้าตามีหลายหน้าเลยนะคะ นุ่ม slow ค่ะ ราคาชิ้นละ สิบสอง บาท แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบไข่สีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าตลกนะคะ มีหลายหน้านะคะ นุ่ม slow เหมือนกัน อันนี้เป็นแพนกวินนะคะ แพนกวิน สิบสอง บาท แล้วต่อมาจะมีเป็นกล้วยจิ๋วตัวนี้นุ่มมากนะคะ นิ่ม slow ค่ะ แล้วก็เป็นแตงโมบอลนะคะ เป็นลูกบอลแตงโมแบบนี้ ไอติมแท่งนะคะ พุดดิ้งแบบ สิบสอง บาท เวลาสั่งระบุราคาด้วยนะคะ สตรอเบอรี่สีเหลืองนะคะ ตัวนี้นุ่ม slow นะคะ น่ารักนะ สีสวยด้วยเป็นสีเหลือง สวยมากนะคะ ราคาชิ้นละ สิบสอง บาทเหมือนกัน แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบคัพเค้กตาแบลนะคะ อันนี้จะมีหลายสีค่ะ สิบสอง บาท แพนเค้กกระต่ายนะคะ มีหลายสีหลายหน้าค่ะ ราคาชิ้นละ สิบสอง บาทนะคะ แล้วก็อันนี้จะมีเป็นเฟรนช์ฟรายไซส์เล็ก เวลาสั่งอันนี้ระบุราคาด้วยนะคะ เฟรนช์ฟรายมีหลายราคาเนาะ ต่อมานะคะ ตรงนี้นะจะเป็นของไซส์ medium ราคาชิ้นละ ยี่สิบ บาทนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ อันนี้เป็นเด็กผู้หญิง แอล คิว แอล นะ อันนี้ราคา ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ จากเดิมอันนี้ ยี่สิบห้า บาทเนาะ มีหลายสีค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้ น่ารักมากนะคะ เป็นเด็กผู้หญิง นุ่ม slow ค่ะ ก็ราคาชิ้นละ ยี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้เป็นคัพเค้กสายไหม ยี่สิบ บาทเหมือนกันนะ สีสวยมากนะคะ เป็นสีสายรุ้งแบบนี้เลย อันนี้เป็นไอติมโคนลิงนะคะ คุกกี้หมานะคะ ตัวนี้เป็นไซส์ medium แล้วก็นุ่ม slow มากค่ะ ราคาชิ้นละ ยี่สิบ บาทนะคะ แนะนำเลยน่ารักด้วย ตรงนี้นะจะเป็นซาลาเปา medium นะคะ ก็เป็นซาลาเปาสีขาวแบบนี้จะมีทั้งเป็นหน้าอีโมจิแล้วก็หน้ากุเดทามะนะคะ หน้าอีโมจิก็จะเป็นแบบประมาณตัวนี้แบบนี้นะคะ เป็นไซส์กลางนะ อันนี้เนื้อดีมากๆ แนะนำนะคะ นุ่ม slow นิ่มมากค่ะ ก็ราคาชิ้นละยี่สิบบาทเหมือนกันนะคะ จะเป็นซาลาเปามีเดียมค่ะ ด้านล่างนะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบเฟรนช์ฟรายค่ะ ก็เฟรนช์ฟรายมีหลายสีหลายหน้าเลยนะคะ ไม่เป็นแบบสายรุ้งก็มีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีธรรมดา เป็นประมาณนี้นะคะ มีหลายหน้าตาด้วย อันนี้ก็ราคาชิ้นละยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ นิ่มมากๆนะนี่นะคะ เป็นเฟรนช์ฟรายแบบยี่สิบบาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นราคาชิ้นละสามสิบบาทนะคะ ก็อันนี้จะเป็นไซส์จัมโบ้นะคะ มีเป็น head bun แพนด้าจัมโบ้เวลาสั่งอันนี้ระบุราคาด้วยนะคะ ตัวนี้จะมีหลายสีนะ ราคาชิ้นละสามสิบบาทนะคะ แล้วก็อย่างต่อมานี้จะเป็นแบบโดนัทคิตตี้จัมโบ้นะคะ มีหลายสีเหมือนกันนะ มีท็อปปิ้งโรยด้านบนน่ารักมากนะคะ เป็นไซส์จัมโบ้ค่ะ ตัวนี้แนะนำเลยราคาชิ้นละสามสิบบาทเท่านั้น สีสวยนะคะ นี่นะ เป็นแบบจัมโบ้โดนัทคิตตี้ค่ะ ต่อมานะคะ ตรงนี้นะจะเป็นแบบราคาชิ้นละสามสิบห้าบาท สามชิ้นหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็อันนี้จะมีหลายแบบมากๆนะคะ เดี๋ยวขอรีวิวแบบที่มาใหม่นะคะ ก็จะมีเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นจัมโบ้อังปังแมนนะคะ เป็น head bun แบบนี้ นี่นะคะ ราคาชิ้นละสามสิบห้าบาท สามชิ้นร้อยนะคะ ก็สามชิ้นหนึ่งร้อยบาทนี่สามารถค้าแบบได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเอาเป็นแบบอังปังแมนอย่างเดียวประมาณนี้นะคะ เนื้อดีมากนะ สามสิบห้าบาท สามชิ้นหนึ่งร้อยค่ะ นุ่ม slow แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นแบบโรซานิโอนะคะ ก็จะมีหลายหน้านะคะ อันนี้เป็นหน้าแบบเป็ดนะคะ แล้วก็มีหน้าปอมปอม หน้า My Melody ก็มีเยอะแยะมากนะคะ แล้วก็สีมีหลายสีด้วย นี่นะไซส์จัมโบ้นะคะ เป็นโรซานิโอ สามสิบห้าบาท สามชิ้นหนึ่งร้อยค่ะ ด้านล่างอันนี้นะคะ จะเป็นแบบกล้วยจัมโบ้นะ อันนี้เนื้อดีมากนะคะ นิ่มแล้วก็ slow มาก แนะนำเลย นี่นะคะ ราคาชิ้นละสามสิบห้าบาท สามชิ้นหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะ แล้วก็จะมีเป็นแบบปังปอนกุเรทามะแล้วก็ปังปอนคาบินะคะ ตรงปังปอนกุเรทามะจะมีหลายหน้านะคะ เป็นพวกหน้าตลกนะ อันนี้เป็นหน้าแบบตาแบวๆนะคะ อันนี้เป็นหน้าเด็กแบบนี้นะคะ สามสิบห้าบาท สามชิ้นหนึ่งร้อยนะคะ นุ่ม slow แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบปังปอนคาบินะ ไซส์ใหญ่นะคะ ชิ้นใหญ่มาก สามสิบห้าบาท สามชิ้นหนึ่งร้อยค่ะ แล้วก็นี่นะคะจะมีเป็นไอติมโคนกลมนะคะ อันนี้จะมีสามสีนะคะ ก็อันนี้เป็นถ้าสนใจสีไหนแคปภาพไปนะคะ สีแรก อันนี้เป็นสีที่สอง แล้วก็สีที่สามนะคะ ราคาชิ้นละสามสิบห้าบาท สามชิ้นหนึ่งร้อยนะ ต่อมานะคะ ตรงสองชั้นนี้นะคะ จะเป็นโปรโมชั่นนะคะ ก็ถ้าซื้อหนึ่งชิ้นนะคะ จะเป็นราคาสามสิบห้าบาท แต่ว่าถ้าซื้อสี่ชิ้นนะคะหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะ สามสิบห้าบาท สี่ชิ้นร้อยนะคะ ก็จะตกเป็นราคาชิ้นละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะคะ ก็ถูกมากเลยนะคะ สามสิบห้าบาท สี่ชิ้นหนึ่งร้อยนะคะ มีเป็นแบบแรกนะคะ เป็นแบบขนมแฮมเบอร์เกอร์นะนี่นะคะ เนื้อแบบมันๆแล้วก็ slow ค่ะสามสิบห้าบาทสี่ชิ้นหนึ่งร้อยนะคะก็สี่ชิ้นนี้สามารถค้าแบบได้ทุกแบบที่อยู่ตรงสองชั้นนี้นะต่อมาอันนี้นะคะจะเป็นแบบยีราฟนะคะยีราฟสีเหลืองตัวนี้นิ่มมากๆนะคะ slow ด้วยสามสิบห้าบาทสี่ชิ้นหนึ่งร้อยนะคะตรงนี้เป็นไอติมโคนสามชั้นค่ะก็จะมีสามสีเป็นสีเขียวสีชมพูแล้วก็สีเหลืองนะคะ นี่นะไอติมโคนสามชั้นค่ะ นิ่ม slow นะ คุ้มมากนะคะสามสิบห้าบาทนะสี่ชิ้นร้อยนะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบเหลือไม่เยอะมีเป็นแบบ ปลาโลมานะคะอันนี้ก็แคปภาพไปก็ได้นะคะแล้วก็มีเป็นแบบหัวม้าโพนี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสามสิบห้าบาทสี่ชิ้นหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะคะมีเป็นแบบเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายจะมีสามสีนะคะสีเขียวสีฟ้านะคะแล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นสีแดงนะแต่ว่าอันนี้จะมีหลายหน้ามากนะคะมีสามสีมีหลายหน้านะคะ ต่อมาเป็นพิซซ่านะคะอันนี้เป็นพิซซ่าสีชมพูแล้วก็เป็นแบบไอติมนะคะมีเป็นรสช็อกโกแลตแบบนี้นะคะอย่างต่อมาเป็นคัพเค้กนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นแบบคัพเค้กเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะเป็นมันๆแล้วก็ slow พวกเนื้อขนมจะเป็นประมาณนี้นะคะคัพเค้กจะมีสองแบบเป็นสีม่วงอ่อนอีกหนึ่งแบบด้วยนะคะนี่นะต่อมาตรงนี้นะคะจะเป็นโดนัทค่ะโดนัทก็จะมีเป็นสองรสนะคะเป็นฟ้าชมพูแล้วก็เป็นเขียวเหลืองแบบนี้นะคะ สามสิบห้าบาทสี่ชิ้นหนึ่งร้อยนะ อันนี้จะเป็นแบบขนมปังไส้กรอกนะคะ นี่นะสองชั้นนี้นะคะจะเป็นราคาสามสิบห้าบาทสี่ชิ้นหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะ ต่อมานะคะตรงนี้นะจะเป็นแบบราคาชิ้นละห้าสิบบาทห้าชิ้นสองร้อยบาทนะคะก็ปกติถ้าห้าชิ้นจะเป็นสองร้อยห้าสิบบาทอันนี้ลดมาห้าสิบบาทเหลือสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะถ้าสนใจแบบไหนในนี้นะคะให้แคปภาพมานะคะเพราะว่าจะเป็นแบบที่เหลือไม่ค่อยเยอะนะคะก็อันนี้ นี่นะสามารถค้าแบบกันได้นะคะห้าชิ้นสองร้อยสามารถค้าได้เลยนะเลือกได้นะคะก็อย่างแรกนะจะเป็นอมยิ้มนะคะอมยิ้มอันนี้มีหลายสีเลยค่ะ ก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะ น่ารักนะคะเป็นอมยิ้มก็ราคาชิ้นละห้าสิบบาทห้าชิ้นสองร้อยนะคะอย่างต่อมาจะมีเป็นแบบเฮดบ้านหมาแบบนี้ แล้วก็เป็นม้ายูนิคอร์นแบบตัวห้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้จะนิ่ม slow ค่ะ อย่างต่อมามีเป็นสับปะรดใส่แว่นสีชมพูอันนี้เนื้อดีมากนะคะ พริกหยวกนะคะเป็นสีเหลืองค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแบบนกฮูกฮาโลวีนนะคะ แก้วกาแฟนะคะจะเป็นแบบสีฟ้านะ ก็จะมีเป็นแบบประมาณนี้เลยนะคะ ราคาชิ้นละ ห้าสิบ บาท ห้า ชิ้น สองร้อย บาทค่ะ อันนี้จะมีแพ็กเกจให้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบขนมโดนัทของแท้นะคะ เวลาสั่งอันนี้ให้ระบุด้วยนะคะ แคปภาพไปก็ได้นะ แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็ราคาชิ้นละ แปดสิบ บาทใช่ไหมแปดสิบ บาทนะคะ อันนี้จาก แปดสิบห้า บาทเหลือ แปดสิบ บาทนะ จะมีหลายรสนะคะ มีเป็น อันนี้เป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็เป็นแบบสีน้ำตาลแบบนี้เลย สีขาวนะคะ อันนี้เป็นสีเหลืองนะ มีตามนี้นะคะ ก็ราคาชิ้นละ แปดสิบ บาทนะ จาก แปดสิบห้า บาทนะคะ เป็นโดนัทของแท้นะ แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบพวงกุญแจไม้ยูนิคอร์นนะคะ ก็นี้นะคะจะเป็นพวงกุญแจนิ่มๆนะคะ ไม่ใช่สกุชชี่นะนี่นะคะ ตัวพวงกุญแจก็จะมีสายห้อยแบบนี้นะคะ มีกระดิ่งแล้วก็มีเป็นแบบ ball chain เป็นห่วงแล้วก็อันนี้เป็นแบบที่เกี่ยวแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะตรงกระดิ่งจะมีหลายสีให้เลือกนะคะ อันนี้ก็ราคาชิ้นละ สามสิบห้า บาทนะคะ เป็นพวงกุญแจนะจาก สามสิบเก้า บาทไซส์จะเป็นประมาณฝ่ามือประมาณนี้นะคะ อันนี้เวลาบีบจะมีเสียงด้วยนะคะ น่ารักมากนะ นี่นะคะ เป็นแบบพวงกุญแจไม้ยูนิคอร์นค่ะ นี่นะคะ ส่วนแบบราคาอื่นๆต่อจากนี้นะคะ เรายังไม่ได้รีวิวในคลิปนี้นะคะ ถ้าสนใจก็ทักไปขอรูปทางไลน์ก่อนได้นะคะ ก็รูปทางไลน์จะเป็นรูปสกุชชี่ทางร้านเลยนะคะ ก็อันนี้ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะ สนใจก็ทักไปขอรูปได้ทางไลน์เลยค่ะ ก็นี่นะคะจะเป็นสกุชชี่พร้อมโปรโมชั่นนะ แล้วก็นี้นะคะจะเป็นช่องทางการติดต่อค่ะ ใครสนใจสอบถามสั่งซื้อนะคะ หรือว่าขอรูปสินค้าทักไปได้ทางไลน์นะคะ จะมีทั้งหมด ห้า ไลน์ให้เลือกนะคะ สองไลน์บนอย่าลืมใส่ตัวแอดด้วยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น ไอ จี ไว้ติดตามรูปสินค้าได้แบบคร่าวๆนะคะ นี่นะก็จะเป็นช่องทางการติดต่อ ถ้าใครมองเห็นแบบนี้ไม่ชัดเราเขียนไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะคะ คลิกดูได้เลยค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ